ตอนห้างสรรพสินค้าในบ้านวันนี้หนุกจังเลยเนะใช่ใช่ชิสุกะทำอะไรเหรออออน้องบีตะมีเรื่องอะไรหรือเปล่าอ๋อจ้าก็ฉันอยากดูการ์ตูนแต่ว่าแม่เปิดดูละครทีวีอ๋อแค่นี้เองสบายมากดูทีวีที่บ้านฉันก็ได้มาสิเฮ้จริงเหรอดีใจจังอ่ะรีบเข้าไปเลยมีขนมเยอะแยะเลยด้วยไปก่อนนะเซนเนลนะอ้าว นั่งดูในห้องนี้ก็ได้อ่ะเข้าไปเลยอ้าวอ้าวอ้าวไม่น่าเชื่อเลยนะครับท่านผู้ชมครับขอพ่อฮะขอดูทีวีหน่อยสิพ่อไม่ได้ไม่ได้อตอนนี้กลำลังตื่นเต้นเลยอะจะคว้าแล้วโอ้ยอ,อ,อ,อย่งนั้นชิชิสุก่ขาขอโทษนะคือพ่อฉันชอบเชียร์ทีมนี้ซะด้วยสิไม่เป็นไรนะบิตาคงไม่ต้องคิดมากหรอกเอ,อชิสุกะาจ๋าที่ห้องฉันมีทีวีส่วนตัวด้วยนะอจริงเหรอ เดยฉันไม่ให้โดูพิตาไปดูด้วยหรอกเหาไปกันเถอะนะจ๊ะโดราเอมอนนี่ขอทีวีเครื่องหนึ่งสิอะไรอะไรฉันไม่ม่หรอกนะข้างล่างก็มีทีวีอยู่แล้วนี่นะไม่ใช่อย่างนั้นฉันอยากได้ทีวีส่วนตัวนะโอ๋ยไม่ได้ไม่ได้อยู่ดีๆทาไมได้อยากจะได้ทีวีส่วนตัวเล่า แแห่แบบนี้ทุกทีเลยงั้นก็อ่ะใจอดอ,อะไรหรอเอ่อนี่ไงเอานี่ไปกันลกกันนะห้างสรรพสินค้าในบ้านนี่มันอะไรอะ่ะเอาเงินใส่เข้าไปสิบเยนแล้วก็เอ,อะไรก็ได้นะถ้างั้นทีวีก็สิบเยนด้วยเหรออ้าวก็ใช่พี่ใช่ เท่ากันหมดเลยล่ะต้องหยอดดูที่อ่ะอ่ะทีนี้ก็พูดถึงสิ่งที่อยากได้นะใส่เข้าไปพูดเลยอยากได้อะไรพร้อมกับโบกไปด้วยนะอยากได้ทีวีอยากได้ทีวีเออฮะเป็นไงคือแค่นี้เหรออ่ะก็ทำไงได้ลราแค่สิบเยนเองนี่นะอืออ่ะอ่ะอะถ้างั้นนายลองใส่แว่นนี่ดูกันแล้วกันอือืม เ<า>ดรมอนทำไมมันใหญ่ขึ้นมาได้แบบนี้ถ้าใส่แว่นนั่นแล้วก็จะเห็นของที่ออกมาชิ้นใหญ่ขึ้นยังไงเล่าดีมากเห็นไหมเห็นไหมเป็นไงสวัสดีครับท่านผู้ชมหมอดูเขาถ่ายทักผมว่าช่วงนี้ฝนตกห้ามออกไปไหนจะแย่อออกไปแล้วก็เปียกตกใจเลยโช เออเจ้อ้าวอ้าวเออโถเอ้ยเอ้ยจริงๆน่ะมันเครื่องเด็ดเดียวดินะขอโทษนี่ขอซื้ออย่างอื่นได้มะอยากได้กระตูนเออเออออยากได้เครื่องบินบังครับอ้โหยอยากได้นานแล้วอ่ะนายอย่าใช้เงินเปลืองสิรู้แล้วนะเออรู้ก็ดีแล้วล่ะงั้นลองเล่นเลยดีกว่า อันนี้ก็หันกลับเออเออเออดีดีดีโอ้โหน่าชิวเลยฮึปั๊บปั๊บเป็นไงอ่ะปั๊บแกงนี่นดาเหรอนิดหน่อยอะแบบนี้เอาไปแปดเต็มสิบเลยนะอะนนชนแรกชนแลรวเลย ลงไปชั้นล่างเลยโอ้โหว้าวเท่ชะมัดเลยน,นี่นวอิตาทำอะไรอยู่อ่ะอ้จะชนแล้วเอ๊ะอะไรเหรอเดี๋ยวกอุ้ยอะไรบินเข้าจมูกก็ไม่รู้นะอ้าใช่เฮยฮะมีอะไรเหรอป่าไม่มีอะไร นีเหรอไอตั๊กต้ตคาตะลกจริงด้วยชิสุกะไงโดราเอมอนอะขอยื่มห้างสรรพสินค้าในบ้านหน่อยที่นี่โนบิตะจะเอาโตวตัวมาทำอะไรเหรอฮะโอเป็นชุดเลยนี่โนบิตะเสร็จแล้วยังแล้วนี่เบียวนโดราเอมอนยืนนิ่งๆหน่อยสิเอ็เอ็เอ็ชิสุกะจ้า ที่ห้องฉันนะตอนนี้จัดใหม่แล้วละ่ะมีทีวีเครื่องใหญ่บอร์รมเลยฮ้ยจริงเหรอ,อเครื่องใหม่เอี่ยมเลยด้วยอ่ะชิสุกะไปดูด้วยกันมาเอะมานี<อ>้มาไอโต<ด>ต้องใส่นี่ด้วยเหรอ,อใช่<อ> <laughs> มันตลกอ่ะตลกจังชิสุกะใส่แว่นตาก,ก็ยังน่ารักนะเนี่ย

รบมากินแล้วก็ดูทีวีกันไปด้วยดีกว่านะเออจริงด้วยสินะจะไปเอามาให้นะเออชิสกะนั่งลงก่อนแล้วกันจะอ่ะอ้นั่งไม่ได้นั่งไม่ได้อย่าไม่ได้ใจนั่งนะอ้ายอ้ายอ้อยยังไงกันนี่เฮ้ยอะไรอ่ะโหยไม่เข้าใจเลยเกิดอะไรขึ้นเฮ้ยก็ของจริงมันอันเล็กกระติดนิดเดียวอ่ะ ลืมไปแล้วเหรอตอนโนบิตะหนีออกจากบ้านน<อ>ีทำไมถึงไม่ฟังที่แม่บอกบ้างเลยนะก็แม่อย่าบ่นจูจ้จี้จุกจิกตั้งแต่เช้ายันเย็นแบบนี้สิฮะตายจริงจู้จีจ้จุกจิกเหรองั้นไม่ต้องมาเป็นแม่ลูกกันแล้วออกไปอยู่ที่อื่นเลยไปไปไหนก็ไปเลยผมก็ไม่อยากอยู่บ้านนี้แล้วเหมือนกันนั่นแหละเฮ้ย อย่าห้าวฉันนะดรอมอนยังไม่ได้พูดฉันทนมาจนทนไม่ไหวแล้วถึงจะเป็นแม่แต่ถ้าพูดกันขนาดนี้ก็พอกันที่ฉันจะไปจากที่นี่แต่ฉันไม่อยู่แล้วจะรู้สึกใครดูนะและแม่จะรู้ว่าฉันเป็นลูกที่ดีที่สุดก็ตอนที่ฉันไม่อยู่นี่แหละดรอยมอนนายดูนะนายเดียวคอยช่วยฉันตลอดเลยฉันจะไม่ลืมนายหรอกยังไงนายก็อย่าลืมฉันก็แล้วกันนะรู้ไหม ฉันจะไปแล้วล่ะดราเมอนดูแลตัวเองด้วยนะอย่ากินโดรายากิมากแล้วกันล่ะเดี๋ยวปวดท้องพูดเองเออเองอยู่คนเดียวอ่ะเอ้าลองดูเฮ้อะไปได้นานแค่ไหนเนาะ ลอยให้ลองลำบากอยู่คนเดียวบ้างก็ดีเหมือนกันนะนะนอบิตะอยากรู้ว่าจะอดทอนได้สักแค่ไหนเนาะอ,อะไรมาใจเหรอเอาใครไาแล้วเลยเนี่ยกลับมาแล้วเหรอไม่ใช่อย่างนั้นฉันจะมาปรึกษานะอาอ้าวปรึกษาเหรอ,อคือคืนนี้ฉันอยากดูทีวีเออรายการวันนี้นะ่ะมันสนุกอะ่ะแล้วก็ต้องกินข้าวเย็นอีกด้วย<อ>ก็เลยว่าจะกลับมาหกโมงออโต้ออกจากบ้านจะกลับมาดูทีวีเนี่ยนะถึงได้มาปรึกษาไงเล่า ม่มีเครื่องอะไรทําให้แม่รู้สึกว่าฉันไปนานแล้วเหรอมีไหมล่ะฮะเครื่องแบบนั้นอะมันมีเอมีมีแฮะลำแสงยืดเวลาปืนนี่จะทําให้รู้สึกว่าเวลามันนานขึ้นโดนลําแสงนี่แล้วสิบนาทีจะยาวขึ้นเหมือนเป็นชั่วโมงนึงเลยล่ะโอ้โหท้งานออกจากบ้านหนึ่งชั่วโมงก็เหมือนออกไปหกชั่วโมงเลยใช่ไหมล่ะออแบบนี้เฮ้ยเดือนนี้เงินไม่พอใช้อีกแล้วแย่จัง แค่นี้ก็พอใช่ไหมอ้าวแล้วกลับมาให้ตรงเวลานะาไม่ต้องห่วงเรื่องน้าเฮ้ยอิสระดีจังเลยคราวนี้จะไปทำอะไรอยู่ที่ไหนก็ได้อีเราจะไปไหนก่อนดีทำไมเราจะไปเที่ยวไหนล่ะอ๋อป่าเปล่าฉันแค่นีออกจากบ้านน่ะว่าไงนะหนีอยกจากบ้านลระจริงเหรอเออใช่ นี่เก่งมากเลยฉันไม่นึกเลยว่าคนอย่างนายจะกล้าหาญแบบนี้น่าเท่มากพ่อกับแม่นะจูจี้ขี้บ่ลทุกบ้าละฉันเองยังโมโหอยู่บ่อยๆเลยงั้นจะช่วยนายเองนะอาอะอยู่ที่ห้องฉันไปก่อนอย่าให้แม่ฉันเห็นล่ะอ่านการ์ตูนตรงนั้นไปก็ได้ตามสปายนะเราเพื่อนกันปะใจแอนนี่ก็ใจดีเหมือนกันแฮะ เอ๊ป่านนี้แม่เป็นไงมัางนะไปแอบดูหน่อยดีกว่าคุณดูไ่ก่อครับคุณโดราโอผมไม่อยากเห็นคุณต้องเสียใจเลยฉันจะรอคุณอยู่ตรงนี้นะคะอะไรกันนั่งดูทีวีเฉยเลยลูกเนี้ยจากบ้านเนี่ยนะไม่รู้สึกอะ <ทำ S 2> ไรเลยเหรอได้เล่าดี่มันเพิ่ง20่สิบนาทีแต่สําหรับคุณแม่น่ะมันจะเพิ่มจะ2สองชั่วโมงเองนั้นเหรองั้นเดี๋ยวค่อยกลับมาดูใหม่ก็ได้ เดี๋ยวนะโดราเอมอน<ะ>ขอยืมเครื่องมือนั้นหน่อยสิฉันจะได้ไม่ต้องไปไปกลับกลับอยู่บ,บ่อยๆอะ่ะเออมีเครื่องมือนี่แล้วดูแม่จากตรงน,นี้ก็ได้อ,อันนี้ก็สี่สิบนาทีแล้วป่านนี้แม่จะรู้สึกยังไงมั่งนะโดราเอมอนโดบิาตาหายไปไหนไม่รู้ไหมอ่าไม่รู้ครับการบ้านก็ไม่ยอมทําลูกคนนี้นี่ไม่ได้เรื่องเลยหือมก็เพิ่งสี่สิบนาทีเองเนีออน่ยเนาะ ห้าสิบห้านาทีแล้วเอาละเริ่มใจเสียบ้างแล้วสินะคอ,อยดูนะถ้ากลับมาแล้วก็จะทำโทษให้หน้าดูเลยปล่อยไว้ไม่ได้แล้วโมโหมากเลยแฮะกลับเลยดีไหมอ้าวไม่ได้ไม่ได้ต้องให้แม่รู้สึกซะบ้างเราจะยอมแพ้ไม่ได้หนึ่งชั่วโมงแล้วละนะเอ๊ะแล้วแม่จะออกไปไหนนั่นน่ะเดินอ้าวเลยอ๋อาดนจ่าเรอะครับวันนี้ผมไม่เห็นเลยครับผมไม่เห็นนะอ๋อนี่คุณป้ามีอะไรคะ ้ามาตามหาโนบิตะจ้ะอยู่ที่นี่หรือเปล่าฮะอ๋อวันนี้ยังไม่เห็นโนบิตะเข้าเลยคะ่ะ <c> น <oughs> ั <insanlar> ่นแหละนั่นแหละเราเป็นห่วงเราแล้วเห็นไหมล่ะแปลกจังเลยเป็นอะไรหรือเปล่าก็ไม่รู้หรือว่าจะโดนรถชนนะเนี่ยอ๋อไม่ต้องห่วงเรานะครับเดี๋ยวก็กลับมาเองล่ะครับเอาดเรมอนพูดใหม่แล้วฮะทําไมถึงรู้ล่ะบอกความจริงมาเดี๋ยวนี้เลยนะชั่วโมงครึ่งแล้วสําหรับแม่ก็เท่ากับสิบสองชั่วโมงแล้วสินะ ว่าไงนาถุณรักพาตัวไปตั้งแต่กี่โมงอย่างงั้นเลยครับลูกฉันออกจากบ้านไปตั้งร้อยินาทีแล้วค่ะนีเอ่นี่คุณอย่าล้อเล่นดีกว่านะเห็นต้องรู้ว่างงานมากอย่างนั้นหรือไงครับคุณนายร้อถึงร้อยยี่สิบจะบอกข้นมาแจ้งนะครับเย้ยนี่จะไปไหนจะกลับบ้านนะสิบ้าไงนะ ลูกชายอะไรเนี่ยจะไม่กลับบอกไอ้็รกอยู่ที่นี่ละเออคือให้กลับบ้านดีกว่านะคุณแม่น่าสงสารจะตายเฮ้ยขนาดนั้นเลยเหรออ๋อก็ใช่ที่ถ้ายังไม่กลับแล้วก็คุณแม่ต้องป่วยแน่แเลยกลับไปคราวนี้ไม่รู้จะโดนดุขนาดไหนฮะขอโทษฮะแม่ผมจะไม่ไปไหนอีกแล้วโนบิตะ แม่ขอโทษนะที่ดูลูกต่อไปนี้นะอย่าไปไหนอีกนะจ๊ะจะมีเกิดอ,อะไรขึ้นเนี่ยอ,อ๋อนบิตาออกจากบ้านไปสามชั่วโมงนะครับตอนเนี้ย <c oughs> โนบิตา <c oughs> แม่อะ <c oughs> <c oughs>